มา มองหน้า อยากเจอย่ำอีกรอบไหมฮะ
แกอยากฆ่าฉันมากใช่ไหมนางหมอ เอาสิ เข้ามาเลย
อย่าท้านะเว้ย
แน่จริงก็เข้ามา
จันฉาย อย่านะเว้ย
ถ้าแกไม่กล้า ฉันจะเข้าไปหาแกเอง
จันฉายอยู่ตรงนี้นะ จันฉาย ฉายเอาเว้ยใครเอาเลือดหัวมันออกได้ให้หมดมันเว้ยเว้ยเว้ยมันแบ่งกันจับ อร่อยเฮ้ยเว้ยเว้ยจับเฮ้ยแบ่งกัน จับไว้ เฮ้ย เฮ้ยไป เจ๋วไหม เฮ้ย เก่งนักใช่ไหมฮะ ไปไปไป ไป ไปไหนมาไม่เป็นไรหัวหน้าเอาไงกันดีอะฮะทำไมเตรียมอาวุธเรียกกำลังสองเร็วไปเร็วเร็ว ใครอยากไปเข้ามา ลุยดิวะ เฮ้ย แกต้องหักที่ต้องตาย โอ้ย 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 โอ้ย
แกต้องการอย่างนี้ใช่ไหม แกอยากให้ฉันฆ่าแกให้ตายใช่ไหมแกถึงจะพอใจอ่ะ ฮะ พูดดังๆไม่ได้ยินไว้
ฉันเปล่าฉันไม่ได้มาฆ่าแก